ราคาหุ้น GULF ร่วงแรงทันทีหลังพรรคฝ่ายที่ได้รับเสียงข้างมากจากการเลือกตั้งมีนโยบายปรับลดค่าไฟฟ้าลงรวมถึงนโยบายการปรับรูปแบบการรับซื้อไฟฟ้าของภาครัฐ เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าแนวโน้มอนาคตของหุ้น GULF ภายใต้รัฐบาลใหม่จะเป็นอย่างไรราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาจะเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon แม้ราคาหุ้น GULF จะร่วงแรงทันทีหลังเผชิญ sentiment เชิงลบจากผลการเลือกตั้งแต่ก็ยังไม่หลุดแนวโน้มขาขึ้นโดยมีแนวรับสำคัญที่ สี่สิบห้า บาท GULF เป็น holding company ถือหุ้นในบริษัทที่ประกอบธุรกิจหลักด้านการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติและพลังงานหมุนเวียนและเมื่อไม่นานมานี้ได้เข้าไปถือหุ้น InTouch ราว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อปูทางเข้าสู่ธุรกิจด้านดิจิทัล สำหรับธุรกิจหลักอย่างธุรกิจโรงไฟฟ้าปัจจุบันมี Gross Capacity กว่า เก้าพันห้าร้อย เมกะวัตต์ ส่วนใหญ่เป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ด้วยสัดส่วน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ GULF เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาสแรกปีนี้ทำกำไรสุทธิได้ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ลดลง ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้า แรงกดดันหลักมาจากอัตราแลกเปลี่ยนและตราสารอนุพันธ์ที่ลดลงขณะที่กำไรปกติเติบโตเล็กน้อย สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้ามาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นับเป็นระดับสูงสุดรายไตรมาสใหม่ ด้วยแรงหนุนจากส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วมที่ผลประกอบการดีขึ้น และดอกเบี้ยรับที่เพิ่มขึ้น สำหรับแนวโน้มพื้นฐานคาดกำไรหลักในไตรมาสที่สองจะเพิ่มขึ้นทั้ง Year on Year และ Q on Q จากการรับรู้กำไรจากโครงการก๊าซธรรมชาติแจ็คสันเข้ามาเต็มไตรมาสและแนวโน้มต้นทุนก๊าซจะลดลงด้วยอัตรามากกว่าค่าไฟฟ้าที่ลดลงตามการปรับลดค่า เอฟ ที ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้ ขณะที่เซนติเมนต์เชิงลบจากประเด็นทางการเมืองนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อ GULF จะเกิดขึ้นได้ยากเพราะกำลังการผลิตได้ทำสัญญาไว้แล้วจึงคงประมาณการกำไรโดยปีนี้กำไรมีโอกาสแตะระดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ส่วน สอง ปีข้างหน้าในระดับเกิน สองหมื่น ล้านบาท สอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์สื่อของทีมงานพรรคก้าวไกลที่ระบุว่าสามารถลดค่าไฟได้ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยเท่านั้น แต่จะมากกว่านี้ต้องขึ้นอยู่กับการเจรจา เพราะสัมปทานได้ทำสัญญาไว้แล้ว เพียงแต่ว่าในอนาคตจะหยุดสัมปทานทุนใหญ่พลังงานในการสร้างโรงไฟฟ้าพร่ำเพรื่อ เพราะมองว่าประเทศไทยมีกำลังการผลิตส่วนเกินมากกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ส่วนการถือครองหุ้นของต่างชาติผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ พบว่าในช่วงสัปดาห์ล่าสุดกลับเก็บหุ้นเพิ่มในช่วงที่ราคาหุ้นปรับตัวลงแรงจากเซนติเมนต์เชิงลบทางการเมือง ด้านความเห็นนักวิเคราะห์จาก ไอ เอ Consensus พบว่าส่วนใหญ่ยังแนะซื้อหุ้น GULF โดยราคาหุ้นที่ร่วงลงมาทำให้มี upside ที่น่าสนใจถึงระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นโยบายด้านพลังงานไฟฟ้าของว่าที่รัฐบาลใหม่เป็นเซนติเมนต์เชิงลบต่อยักษ์ใหญ่ด้านโครงสร้างพื้นฐานอย่าง GULF แต่ในช่วง สองถึงสาม ปีนี้จะโดนผลกระทบจำกัด เพราะกำลังการผลิตได้ทำสัญญาไว้แล้ว ดังนั้นกำไรจึงมีโอกาสมาตามนัด ถูกมองว่าเป็นโอกาสเข้าซื้อจากราคาที่ร่วงลงมา